คิดว่าเราจะสุ่มได้ตัวอะไรมิด
เออไอพวกไอพวกชาวทาทูอิน
โคลน ก็ได้โคลน
โอโนสิต
โกโรสิการูโกโรบาสิกา
<laughs> โกโบลาฟิกา โกโลแอฟริกา
ซูรูซัม ซูรูซัมบาลูซูรูบาซิกา
อ้าวกูเจอมิดเลยเหรอ
เจเนอเรลโอ๊ต
แฮชแท็กอะ
โอไมโอมี
โอ้ my homie On the go Sounds good โคตรเกลียด
ไดสกิ กูได้ยินเสียงคน
ไดเวอร์ดาว
เติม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  เติม อะไรวะเนี่ย
A few minutes later.
เชียร์ Battle Droid
โอ้ไอพวกโคลนมันกระจอก ไอพวกโคลนไอพวกโคลนมันจะไปสู้ดอได้ยังไง
เชียร์เอ้ยแม่งชีวิตจริงเลยดีกว่า
ได้อยู่นะได้อยู่นะ
ก็เชียร์แล้วไม่ได้ เจอหยัดเข้าไว้พวกมันมันก็แค่ร้อย พวกเรา
เดี๋ยว มึง มึงเหยียดดอยขนาดนั้นเลย
คือทหารสาธารณรัฐ ก็
ประชาธิปไตยประชาชนเรา
ก็ในสงครามแม่งมันมีเหยียดมั้งก็ไม่รู้
ถามถามมาเลย
ไม่มี
มี
ไม่ไม่เคยไม่ไม่มีแบบยืนหยัดตั้ง อย่างมากก็ ยิงยิงถอยทับถอยทับไม่คือคือไม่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 พูดขนาดนี้เพราะอะไรมันคือโคลนโคลนมีไว้ใช้แล้วทิ้ง
นั่นแหละ
พอๆกับ
แม่ง
หุ่นรอย
เชี่ยทำไมกูนึกถึงจักรวาลโฟร์ตี้เคไอ้คอมพิวซ่าแม่งจริงมันถึง เชี่ยรอดได้ไงวะ
นี่ก็เพิ่งเยอะ
เรือโคทูบอยู่สองตัว ไอ้แค่ท้อทวินมา ตืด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  แค่นี้แหละ แวบซูม แวบ ตอนนี้สองร้อยเราทำอะไรบ้าง โอเค เจไดสินะ
เกียววอต ตัวเหี้ยอะไรวะ
ไม่เหลือคนต้องสู้ด้วยแล้วเหลือแค่กูนี่แหละ เออจะไปจะว่าไปเออ
ต้นไม้นี่ก็สวยเหมือนกันนะ
ไม่มีต้นไม้เวสแลนด์ไม่มีต้นไม้แต่เออจะว่าไปเออ อยากอยากอยากได้คนที่ที่แบบว่าแหกปากเก่งๆไหม
สาก
เชิงเชิง
เฮ้ยกระบองเพชรนี่ก็สวยดีนะ
เชิงเทียนนี่ก็
แต่แต่กระบองเพชรมันก็ตายด้วย
ไม่มีมีแต่เศษเหล็กพี่
อืมเศษเหล็ก
เชิงเชิงเทียนเชิงเทียนนี่ก็สวยเหมือนกันนะ
เศษเหล็กก้อนนี้แม่งก็สวยดีนะ
เชิงเทียนนี่ก็สวยเหมือนกันนะ
สโกตัสเนี่ยมันแปลว่า ของไม่ดีไม่นามนะเด็กๆ
แต่ว่าจะว่าไปเชิงเทียนนี่ก็สวยเหมือนกันนะ
โอ้โอ้กูต้องการระเบิดกูต้องการระเบิดกูต้องการระเบิด
รอยแม่งมันมีออร่าขมาดว่ะ เติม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  เติมเติม
ทำไมไม่มีระเบิด ในเวลาที่กูต้องการระเบิดทำไมไม่มี
forward Frag grenade เชี่ย frag grenade frag grenade แม่งโอเคป่ะ โอ้โห
แค่มิงเงียซิซิ
I need the frag grenade here.
โว้ยไหวเลย
Frag grenade Frag grenade
ตอนนี้ต้องการ frag grenade เหมือนกันในผมเนี่ย
ฝั่งนู้นก็
อยู่ไหนวะ
ฝั่งนู้นต้องการ frag grenade
แม่งอยู่ไหนวะ
ไอ้เชี่ย frag grenade ละลายรอยเป็นน้ำเลย
เกียร์วอตไม่ใช่เกียร์วาร์ดนะมันเกียร์วอต ไม่เกียร์วาร์ดหรอมันต้องเป็นเกียร์วาร์ดมันเป็นเกียร์วาร์ดร่างสามอะเนี่ยถึงจะอัปเกรดเป็นเกียร์ได้
เรวัต เรวัตร่างสามน่ากลัวนะไม่แปลว่าทำไมเจ้านั้นมันอัพ
มันคีโมอ่ะ
A few moments later.
ลองเอาเจรอโยดาดิ เรามี aura command เขาก็มี aura command
โอ้โห
ทุกคนมี aura command
ใครๆก็ต้องการออร่าเข้ามา
Alright man fight them.
เนี่ยพวกคือพวกโคลนมันเกิดมาเพื่อสร้างจำนวนจริงๆไอ้เหี้ย
ใช่ พอๆกับดอยแหละ
<chuckles> ดอยกูมันอยู่นิดเดียวไอ้เหี้ย
<laughs> โคตรร้ายแรงเลย
เรียกว่าดอยไอ้ดอยที่แท้จริงไอ้เหี้ย ตุ๊ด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 
ตื้อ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 
เป็ด
โอ้โหมึงเข้ามากันเร็วจังเลยวะ He got the thunder stick we gonna die
We come in peace. What? You what? โอ้โห มันดูเร็วแปลกๆนะ Forward soldier.
ไม่เคยมีการแบบเรียกขวัญกำลังใจเลยทหารนะของฝั่งโคลนอ่ะของฝั่งดอยก็ไม่มี มีแต่สั่งอย่างเดียวไปทำอย่างงู้นอย่างนั้นอย่างนี้
ก็มันไม่มีเหตุผลที่ต้องวอร์คาย
ถูกไม่มีเหตุผลที่ต้องวัวใคร
แต่กูผู้แม่งหลงมาจากโปรติเคเหี้ยหลงไปเหี้ยนี่มัน Starwars
ไม่ไม่ใช่ไอ้พวกไอ้ Republic Commando ไอ้เหี้ยที่แม่งปลุกใจกันเองไอ้เหี้ย
เออถูก
Forward
ไม่ ไม่ใช่ไอ้พวกอาร์คิเตอร์ไอ้เหี้ยพวกหน่วยพิเศษที่ไม่ต้องคุยกันไอ้เหี้ย
we work to be done.
ไอ้พวกที่มีผ้าคลุมผ้าคลุมที่ ส่วนใหญ่อะต้องมันจะเป็นพวกฉลาด
เออ เออมีความรู้ความสามารถ
กูต้องเซ็นเซอร์คำนั้นไหมวะ
ไม่ต้องหรอก
ไม่เป็นไรกูเหนื่อยอีกแล้วเซ็น เซ็นให้ได้อะ มาโยดา
โย
โยโยโย
โย
เออรู้ไหมว่าใน
โยโย
Clone Wars เมสวินดูเอา
Motherfucker
สับไอ้ นี่ได้เลยนะสับไอ้นี่ระเบิดเลยนะไอ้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  Super Battle Droid อ่ะ
ซิวซิวนะ
ไม่อย่าเพิ่งอย่าทำอะไรกับ waifu
อ่าฮะไว้พูดยอ
Grandmaster โยดา block ignore damage สี่สิบ ว่าเดี๋ยวเอาไอ้ Grand โยดาดีกว่าน่าจะ work สุด
อยากเป็นคนแก่ ก็ไม่บอก
ต้องทำ จะต้องทำยังไง
Yes my lord
<laughs> เมื่อกี้ได้ยินเหมือนว่าอ๋อว่าอยากเป็น
ต้องทำยังไงอะกูได้ยินเมื่อกี้ ฟูช็อต สามเวเซลแอสเซทเป็นเซ็ต ช็อปแอนด์โนติโมใครวะ
<laughs> ชื่อแต่ละคนแม่ง
เพวิซอลยังรู้จักอยู่ อะไรน่ะเอาล่าซิง ซิง
อ๋อออลาซิงไอมือสังหารของคอไอแคทเบน เพื่อนร่วมงานอะไว้ง่าย
ไนเบด ไนเบด
อ่าอยากอยากอยากไปเล่นแบทเทิลกราวด์ก่อนก็ไม่บอก
เติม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 
ซัมมอนิง
เติมเติม
is complete อ้าว
เติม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  เติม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 
ปืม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 
เหี้ย
TIE Fighter บุกอะ จ้า ไอ้หอกนี่แม่ง
TIE Fighter TIE Fighter มีชาร์จด้วยเหรอ มีแต่ เอ้ยทำเสียงทำเสียง TIE Fighter ทำเสียง TIE Fighter อุ้ยไม่เหมือนไม่เหมือนไม่เหมือน
แล้วมึงอะ
เฮ้ย
เหมือนผีออกมาก่อนไอ้เหี้ย
Where the reinforcement?
พี่พี่กำลังโดนเซิร์ชอยู่นะ
เหี้ย
Where the reinforcement? I need them. General, enemy in the Griva detective.
กรีวัตแม่งรับตีเลยอะ
ก็ต้องก็ต้องใช้อย่างนั้นแหละ
ไม่แปลกว่าทำไมเจ้านัทแม่งเลือกกรีวัต แล้วโยดาคุณอยู่ไหนเนี่ย
เอามันตี ข้างล่างกำลังโดนลุมยิงอยู่
กำลังโดนกินกินอยู่
อ๋อ
กรีวัตจะไม่ตายเหรอ
อร่อยจังเลยอะ รสชาติเหมือนน้ำเขียวนะ
เออรสชาติเหมือนโกกูอ่ะ
เออ <chuckles> รสชาติเหมือนอายาวัสกา
What
อายาวัตกาโอ้โห แบบนั้นเลยเหรออันนี้กินแล้วเมาเลยนะ
กูอยากกูยังอยากหาลองมากินอยู่เลยสักครั้งในชีวิตอะ ถ้ากู
เฮีย
กูจะกลายเป็นคนจากอเมซอนจริงๆไงไอ้เหี้ย
อเมซอนวะ
อ๋อพี่ว่าไม่รู้จักนี่หว่า
เป็นมาลิงทิ้งเมา
พี่ว่าไม่รู้จักอายาวัสกาบาสไปอธิบายสรรพคุณอายาวัสกาดิ
เด็กแม่งมาดูช่องกูเนี่ย
กินไม่พี่กินแล้วเห็นอนาคตนะพี่ เชื่อเปล่าเชื่อเปล่า
อร่อย
อร่อยเหรอกูกูไม่เชื่อเขาว่าอร่อยที่ไหน <chuckles>
<laughs>
หน้าตาอย่างกับไปแค่แกงไอ้เหี้ยมันเหนือเหี้ยเหนือ <chuckles> หน้าหน้าตาอย่างกับแกงอันนั้นอะ
เก่งเลย
ไอ้แกงเขียวหวานแต่เป็นแกงเขียวหวานน้ำใสอ่ะไม่ข้นอ่ะ
<laughs> พี่โอนี่งงเข้าไปใหญ่
What What the fuck
เฮ้ย พูดอย่างนี้เลย
พูดได้มีปาก
อ๋อครับได้แล้วครับ
เป็นมาลิงทิ้งเมาไง
เป็นเป็นเป็นอะไรอะ
อันเนี้ยแหละไอเพลงเนี้ยคือสรรพคุณของยาอ่ะ <laughs> อายาวัตกา อืม
กินปุ๊บเป็นงั้นเลยพี่ไม่ต้องกลัว
สบาย
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
กลัวจงให้ จงอย่าได้หวาดกลัวพลังพี่
จังหวะกลัวผู้ครอบครองพลัง
สิ่งที่พี่
What the fuck วะ
พี่จงหวาดกลัวผู้ที่ครอบครองมัน
โยดาก็มีสะท้อนละ
ดูนี่ดีกว่าดูนวลต่อดีกว่า <chuckles> ดูดูบวม
ควบบุ ได้มาตัวบ้าอะไรวะนั่นน่ะ
อืม ปิงก็จี
กรีวัตมีไอดีแล้วเหรอเนี่ย
มีอัลติเมทแล้ว
กรีวัตล่างสอง
ไอ้เซิร์ฟกูอยู่ไหน เซิร์ฟเซิร์ฟอยู่ไหนวะ
เซิร์ก เซิร์กโดนโดนรุมยิงแล้วก็ขิดไปแล้ว
เออดีละบัฟมันยังไม่หาย
เฮ้ยเมื่อกี้กูเห็นปืนพ่นไฟ
คิดเองเปล่า
โยดากูตีระยะไกลระยะไกลงั้นเหรอ
เออกลายเป็นยูดายักษ์ไกลเฉยเลย
จากประชิดแม่งก็
เป็นโยดาเฉยๆอะ ไม่ใช่มาสเตอร์โยดา
เป็นโยดาที่บล็อก อะไร damage กรีวัตแม่งยังไม่แตกเลย เถิกจริงเนี่ยกรีวัต กีวัตกับท่าโจมตีของเวอร์ วอลล็อกไอ้
เอาต่อไปเราโบนัสบอ
น่าจะรอบสุดท้ายพอดี Starwars อีกตาไหวไหม
ได้พี่อีกสองตาจริงอ่ะตอนนี้เพิ่งเพิ่งเพิ่งสามทุ่มไหม
อืม
บายบาย
สองหมื่นอ่ะก็ไม่ได้แย่นะ ดูด้วยแปด เกือบหมื่นจะได้สักเท่าไหร่ อืม not bad
กูได้แค่หมื่นเจ็ดทำไมกูน้อยกว่ามึงอีกวะ
จะร้องไห้มิด
ว้าว
มิดต้องเข้มแข็งสิ
เมียไม่ไม่เมีย
เออมิดมิดเข้มแข็งไม่ได้เพราะมิด แข็งอยู่
ไอ้เหี้ย
What the fuck
มาออกอากาศ
เออไม่ไม่ไม่ติดไม่ติดมันมุกมันมุก ผู้ใหญ่นิดหน่อยผู้ใหญ่
สำหรับคนที่ไม่สนที่คนคนที่ไม่เชื่อว่าเป็นมุก
เหี้ยสุสาน ตูม
เออ ซูซานไม่ใช่คนไทย
สุสานผู้ไปถามคนที่แม่ง คนไทยว่ามันมันประหยาบไหม
ปักเปล่า มุกอะไร
มันมุกบ้าอะไรวะนั่นน่ะ มันมุกบ้าอะไรอ่ะฉันไม่เข้าใจ สุ่มดูซิจะได้อะไร แกรนออเธอ
กูหลุด
ฮะ
อุ่นหลุน
โอเค ถ้าหลุดก็ ไป